สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คืออธิษฐานบุญบารมีเชื่อมต่อกับพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวหัวข้อนี้นะคะ แม่หมอจะมาชวนทุกคนอธิษฐานบุญบารมีของตัวเอง ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะคะ เพื่อไปเชื่อมต่อกับพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อนะคะ ครูบาอาจารย์หรือว่าเทพองค์ต่างๆที่คุณนับถือนะคะ เราต้องอ้างเอาบุญกุศลที่เรามีก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราอธิษฐานมาจะอธิษฐานไม่ขึ้น เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแค่มาเติมเต็มเท่านั้นเอง เราต้องมีบุญกุศลต้นทุนของเราแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกนั้นเป็นการอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาเติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรานั่นเองนะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกกันเลย มา อธิษฐานนี้นะคะจะอยู่ช่วงหกเดือนนะคะ สิ่งดีๆแม่หมอก็จะให้เป็นระยะยาวๆหน่อย ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาฟังคลิปเลยไปจนถึงหกเดือนนะคะ มาดูกันจะเกิดช่วงไหนหรือจะเกิดตลอดเวลาเลย หรือจะค่อยๆเกิดได้หมดเลย เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย มาดูกันนะคะ พลังงานชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ อธิษฐานบุญบารมีของคุณนะคะ เชื่อมต่อกับพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับมาดูกัน <coughs> สุดยอดเลยใบแรกนะคะ ความภาคภูมิใจทั้งบ้านทั้งรถ กระตือรือร้น <coughs> เอ่อ รู้สึกดี งอกเงย อ่า เด็กดีนะคะ สุดยอดนะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เอ่อ คุณจะสมหวังนะคะ จะทำอะไรได้สำเร็จนะ จะทำอะไรได้สำเร็จ จะได้กำลังใจ จะมีความสุข จะมีความเบิกบานมากๆ จะภูมิใจในสิ่งที่ทำ ภูมิใจในความสามารถและศักยภาพของตัวเองนะคะ บางคนซื้อรถ บางคนซื้อบ้าน บางคนรถเป็นรถคันที่สอง บ้านหลังที่สอง แบบนี้เลยนะ แต่บางคนก็คือเป็นบ้านหลังแรก รถหลัง รถคันแรกแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าคุณจะได้รับความภูมิใจอะไรบางอย่างนั่นแหละ บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นเป็น เป็นรถหรือเป็นบ้าน แต่ก็อาจจะเป็นของขวัญแบบให้กับตัวเองนะคะ ทองเส้นหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ เครื่องประดับสักชิ้นหนึ่ง นาฬิกาแบบเรือนละแสนเรือนอะไรสักเส้นหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่วาสนาบารมีคนมันไม่เท่ากัน แม่หมอต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะ ดวงเป็นดวงรวม เราจะทำนายแบบเจาะจงเป๊ะๆเลย มันไม่มีทางได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ดวงคุณคนเดียวถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะบางคนน่ะบุญน้อยวาสนาน้อยนะคะ สิ่งที่คุณจะทำให้กับตัวเองได้ก็อาจจะเป็นแบบทองเส้นหนึ่งบาทหนึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลย บางคนก็เป็น อสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่ไปเลยบางคนเป็นที่ดินแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วจะทำอะไรก็จะทำสำเร็จด้วยจะได้รับกำลังใจจะได้รับสิ่งดีๆชีวิตจะเบิกบานมากขึ้นทุกอย่างเนี่ยของคุณมันจะเป็นลักษณะนี้นะมันจะเป็นการก้าวไปทีละสเต็ปนะคะ บางคนที่แม่หมอบอกว่าคุณจะได้รถได้บ้านความภาคมาจากความภาคภูมิใจน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจแล้วคุณจะได้เลยนะ นะอาจจะเป็นแบบคนที่ทำมาแล้วนะทำมาแล้วก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆโตไปตามสเต็ปนะมีเงินก้อนหนึ่งก็คือไปซื้อแบบนี้แต่คนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยแม่หมออยากจะบอกว่า มันอาจจะต้องค่อยๆไปทีละสเต็ปค่อยๆไต่เต้าไปนะคะ แล้วมันอาจจะดีมากขึ้นก้าวกระโดดในภายหลังแบบนี้ก็ได้ทำให้คุณสามารถซื้อรถซื้อบ้านซื้อสิ่งที่คุณอยากได้แบบชิ้นใหญ่ๆได้แบบนี้นะคุณจะได้เดินเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางสว่างนะเส้นทางสว่างคือเส้นทางที่ ที่แบบมันถูกโฉลกมันถูกกระดวงงานก็ได้ทำงานที่แบบถูกกระดวงทำแล้วเงินปัง ชื่อเสียงดีรายได้ดีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแม้แต่กระทั่งคนที่ทำเลือกสวนไร่นาก็จะค่อยๆได้เก็บได้เกี่ยวเติบโตขึ้นขยับขยายขึ้นมันเรียกว่ามันจะมีมากขึ้นมันจะเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองมาดูกันต่อนะคะ ดีใจนะคะมาอีกแล้วนะชีวิตอิสระ โอกาสที่เหมาะสม ผู้หวังดีนะคะแล้วก็ความยุติธรรมโอเค ไหนเยี่ยมมากๆเลยบางคนนะได้มาทำงานอิสระนะคะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยแล้วมีความสุขกับการทำงานนั้นๆด้วยมันเหมือนกับว่าเราไม่มีใครต้องมาตีกรอบให้กับชีวิตของเราทุกอย่างมันอิสระเราคิดเราทำเองทุกอย่างเนาะเราไม่ต้องแบบโดนบีบบังคับแบบเนี้ยเรียกว่าพลังงานของความสุขอะคุณมีมากขึ้นเลยจริงๆนะคะบางคนได้รางวัลนะได้รางวัลทำสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วก็ได้แบบเป็นความภาคภูมิใจขึ้นมาน่ะนะอย่างที่บอกเลยนะคะด้วยการครั้งนี้เนี่ยเราอธิษฐานบุญกุศลบุญบารมีซึ่งเรายกมาตั้งแต่อดีตชาติมารวมกับปัจจุบันชาติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครทำบุญชาตินี้มามากเลยนะเราไปรวมกับอดีตชาติเนี่ย แม่หมอบอกเลยนะบุญจะใหญ่มากๆบางคนนะคุณเคยบวชมาแล้วในอดีตชาติปัจจุบันพอคุณอธิษฐานบุญปุ๊บเนี่ย นะคะมารวมกับชาตินี้ปุ๊บเนี่ยทำให้คุณบวชได้เลยนะบางคนเนี่ยเป็นไพ่บวชเป็นไพ่ของการประพฤติธรรมนะคะนุ่งขาวห่มขาวบวชพระบวชชีบวชเณรได้หมด เนี่ยเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะมันจะเป็นจังหวะมันจะเป็นโอกาสเมื่อคุณได้บวชแล้วเนี่ย หรือคุณได้เปลี่ยนวิถีชีวิตเส้นทางของคุณเป็นนักปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะใครที่ได้มาสายเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะเออจะมีความสุขแล้วก็จะเจอแต่คนดีๆกลุ่มคนที่ดีๆมากขึ้นแบบนี้ นะคะ ด้วยบุญกุศลส่งผลนะ จะบอกเลยว่าอะไรอะไรก็ดีขึ้น แล้วพอเราอธิษฐานบุญปุ๊บเนี่ย บุญมันจะก็จะเป็นก้อนใหญ่กว่าก้อนบาปอกุศล บางคนก่อนหน้านี้เจอบาปลุมเล้า เจออกุศลกรรมลุมเล้า ชีวิตตกระกรรมลำบาก แต่พอเราอธิษฐานปุ๊บเนี่ย ผลบุญมันมามากปุ๊บเนี่ย มันก็จะขับไล่กรรมอกุศลที่ไม่ดีต่างๆนะให้มาลายหายไปแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้น นะ มาดูกันต่ออีกห้าใบสำหรับสำหรับนี้นะคะ งานใหญ่ พบปะสังสรรค์ รักแท้ ระเบียบวินัย ผ่อนคลายนะคะ เยี่ยมเลยนะ ชีวิตของคุณมันเหมือนกับว่า เอ่อ จะเป็นอะไรที่มันไปตามกฎเกณฑ์ กฎระเบียบถูกต้องมากขึ้นเป็นลักษณะนั้น หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาดูแลจัดการชีวิตคุณอะไรบางอย่าง ให้มันเป็นระบบระเบียบมีแบบมีแผนแบบนี้มากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งในการที่เราจะทำธุรกิจหรือการที่เราจะดำเนินชีวิตก็ตามแต่ทุกอย่างมันต้องมีแบบแผนนะ มันไม่ใช่ปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆชิลๆไปวันๆแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทำถ้าเราเป็นแบบนั้นมันก็จะทำอะไรไม่สำเร็จแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ แล้วช่วย ดูแลจัดการเรื่องตรงนี้ให้กับคุณแบบนี้ก็ได้ นะ บางคนเจอในเรื่องของความรักเข้ามา เจอในสถานที่พบปะสังสรรค์สังคม งานเลี้ยงกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้ เขาเขาอาจจะเป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณนะ อายุแตกต่างกันกับคุณ แก่กว่าคุณแบบมากๆ อ่อนกว่าคุณแบบมากๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เข้ามาแล้วเนี่ยมันเหมือน support ซึ่งกันและกัน ดูแลปกป้องซึ่งกันและกัน มันมาด้วยบุญด้วยบารมีนะ แม่หมอบอกเลยนะคะ มาด้วยบุญด้วยบารมีเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตมันผ่อนคลายมากขึ้น มันมีความสุขมากขึ้น มันลดความตึงเครียดมากขึ้นแบบนี้ ได้รับการดูแลได้รับการ support อย่างดี อืม เป็นลักษณะนั้นเลยเหมือนบางคนได้มาเหมือนมีคนคุ้มครองเราเพิ่มอีกหนึ่งคน เออ มันเป็นลักษณะนั้นได้ด้วยนะคะ เข้ามาปกป้องเข้ามาคุ้มครอง แต่บางคนเนี่ยกรณีที่ดวงไม่ได้มีเนื้อคู่นะคะ ไม่ได้มีเกี่ยวกับความรัก ไม่ได้มีโชคด้านนี้ เพราะว่าทุกคนไม่ได้จะมีความรักหรือมีเนื้อคู่ทุกคนเนาะ นะ อาจจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตร เข้ามาเป็นเพื่อน เข้ามาแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คอยปกป้องคุณแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ อืม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ งานใหญ่นะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่แบบนี้ แต่อาจจะต้องทำงานเป็นทีม ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ ใช้ความคิดร่วมกัน วางแผนร่วมกันเนี่ยเป็นลักษณะนั้น แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้นะ แล้วคุณก็จะดีใจกับงานนั้นๆ บางคนเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ ต้องทำร่วมกันหลายๆคน สามคน สี่คน ห้าคนแบบเนี้ย แล้วแต่เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ จะได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร มาดูกัน ชูชก เจเวตพระชัยมงคล พระแม่ทารา โอ้ พระวิษณุเลย แล้วก็เจ็ดนาลีพันหลักนะคะ แม่หมอจะบอกเลยนะว่าชีวิตของชาวพิจิกจะสูงส่งขึ้นแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะ ด้วยบุญบารมีส่งผลนะมันจะดันชีวิตเราให้สูงส่งขึ้น ได้รถได้บ้านเห็นไหมมาอีกแล้วนี่นะนี่ก็บ้านนี่ก็บ้านนี่ก็เห็นไหมทรัพย์สินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าคุณจะมีทรัพย์มากขึ้นนั่นเอง รวยมากขึ้นนั่นเองสำเร็จสูงส่งเจริญรุ่งเรืองนะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณเห็นไหม นะแม่หมอถึงได้บอกว่าพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมาช่วยเติมเต็มนะคะให้คุณมีชีวิตที่สูงส่งขึ้นเอาชนะอุปสรรคเอาชนะศัตรูเอาชนะอวิชชาหรือสิ่งชั่วทั้งหมดทั้งปวงแบบนี้หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่ดีทำอันตรายคุณไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็ผลบุญจากความที่กตัญญูใครที่ก่อนหน้านี้เป็นคนกตัญญูมากๆนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าจะทำให้เป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะคิดหรือจะทำอะไรเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมและช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาแบบนี้เลย นะ <coughs> อีกอย่างนะคะบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับที่ดินในหน้าค้าที่ดินสินแสฮวงจุ้ย ตกแต่งสวนรีโนเวทเกี่ยวกับอสังหาทั้งหลายจะมีโชคดีเกี่ยวกับตรงนี้บางคนซื้อบ้านขายบ้านจริงๆแล้วประสบความสำเร็จและได้ชัยชนะด้วยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับตรงนี้ก็จะดีไปหมดเลยอืมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ บางคนน่ะไหว้เจ้าที่บ่อยแบบนี้นะอันนี้เป็นเกี่ยวกับไหว้เจ้าที่ได้ด้วยนะคะไหว้เจ้าที่บ่อยก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองเจ้าที่บางทีท่านเป็นเทพเนาะ นะคะแต่เวลาคุณทำบุญน่ะ อย่างเช่นใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระก็แผ่บุญให้กับเจ้าที่ด้วยท่านจะมีภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะมีฤทธิ์มีเดชช่วยปกป้องบ้านคุณให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแบบนี้ได้ด้วย <coughs> นะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักสมหวังนะคะความรักสมหวังการแต่งงานโชคลาภความโดดเด่นมาหมดเลยใครที่ประกวดนะคะบางทีประกวดแบบรูปร่างหน้าตาเนอะความสวยความหล่ออะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้มงอ่ะเออเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ถ้ามองมุมทั่วไปก็คือชีวิตมีความสุขนะคะบางคนก็มีความสุขด้วยเรื่องของความรักบางคนมีความสุขด้วยความ อยู่โตคนเดียวก็มีความสุขเป็นลักษณะนั้นเรียกว่าเหมือนกับมีมีเพียบพร้อมทุกอย่างนะมีเงินมีอะไรทุกอย่างคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองโดยที่แบบว่า ไม่ต้องมีคู่เลย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะแม่หมอลืมพูดไป เออคุณขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณได้นะนะคะ ท่านให้โชคให้ลาภอยู่นะคะ อืม บางคนบ้านให้โชคนะ แบบเป็นลักษณะนั้นได้คุณก็ลองดูเอานะ แล้วก็จะขอความช่วยเหลืออะไรจากใครเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จด้วย มาดูกันต่อนะคะ โอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ ท้าวกุเวรมา อ่า พญายม แมงสี่หูห้าตา โอ้โห พระแม่ลักษมี ความร่ำรวย เด่นเรื่องเงินเนาะ แล้วก็ความรักก็เด่น <coughs> ชีวิตจะมั่นคงแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะ เออ มั่นคงแบบสุดๆเลย จะทำงานอะไรก็คือจะแบบมั่นคงมากๆ เนี่ยเป็นลักษณะนั้น การเงินก็จะมั่นคงนะคะ การเงินเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามามากขึ้น ร่ำรวยขึ้น มีชีวิตที่แบบรุ่งเรืองแบบสุดๆเลยแหละ มีพระแม่ลักษมีเข้ามาน่ะ ครอบครัว ความรัก การแต่งงาน การสมหวังในชีวิตรัก ในชีวิตคู่ แบบนี้เป็นต้น สุขภาพดี บางคนมีเกณฑ์การตั้งครรภ์หรือมีบุตรได้ด้วยนะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลย ความโชคดี ความพร้อมหน้าพร้อมตา ความเป็นสิริมงคล ความอบอุ่นเนี่ย ประดังประเดเข้ามาหมดเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยสี่หูห้าตาบ่งบอกถึงการถือศีลนะ แล้วก็ปฏิบัติพรหมวิหารสี่ ถ้าใครทำตรงนี้ได้แม่หมอจะบอกเลยว่าชีวิตจะสุขสบายมากๆนะคะ จะสุขสบายมากกว่าคนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม อืม มันเหมือนกับว่าคนที่ที่ทำมาดีตรงเนี้ย เวลาบุญกุศลเนี่ยนะ ส่งผลเนี่ยมันเหมือนทุกอย่างลอยมาเลยนะ ความสุข ความสบาย ความสำเร็จ การเงิน ความร่ำรวยเนี่ยมันจะมาได้ง่ายๆ คุณจะไม่เหนื่อย แต่ถ้าแบบเรามีบุญน้อยเนี่ยนะ จะเหนื่อยตรงนี้หน่อยอะไรแบบนี้ แต่ทำละได้ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่บางคนบุญเยอะไม่เหนื่อยเลย มาแบบง่ายๆเลย ทำนิดเดียวแต่ได้มากอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนั้นนะคะ มีไพ่พญายมขึ้นมานะ ไพ่พญายมนี่ขึ้นมาเตือนนะคะ อย่าทำอะไรที่ไม่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งในมุมของคนเราน่ะนะ ไม่ได้มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาฟังนะคะ จะมีดีมากดีน้อยดีปานกลางหรือไม่ดีเลย ไพ่พญายมขึ้นมาเตือนนะ ทุกอย่างจะถูกตัดสินไปตามบุญและกรรมนะคะ ถ้าคุณประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมมามากๆ เรียกว่าทำไม่ดีมามากๆอ่ะ อธิษฐานบุญไม่ขึ้นนะ อันนี้แม่หมอต้องบอกเลย มันจะไปตามกรรม เพราะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแจ้งขึ้นมาเตือนขึ้นมาบอก ไพ่ใบนี้คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หรือการตัดสินตามความยุติธรรม บางคนน่ะ เจอเรื่องราวเล่าร้อนเผ็ดร้อน เจอแต่เรื่องคดีความเรื่องเดือดร้อนแบบเนี้ย ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเรารู้ว่าก่อนหน้านี้เราทำไม่ดีมันเราต้องรีบเปลี่ยนละ ทุกอย่างไม่มีคำว่าสายนะ ความดีอะนะทำไปเลยนะคะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินี่ท้าวกุเวรขึ้นมานะคะ มีดวงธรรมจักรเกิดขึ้นด้วยบางคนตกกระแสธรรมได้เลยนะ บางคนเปลี่ยนมาประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้ แล้วพอหลังจากเปลี่ยนมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ทำตลอดเลย หยุดทำไม่ได้เลยมีแต่ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้คือร่ำรวยมากทรัพย์สินมากทรัพย์สมบัติมากมากมาจากการให้ทานมาจากการทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะคะ มีธรรมจักรขึ้นมาคือกงล้อแห่งธรรมนะคะ เรียกว่ายิ่งทำบารมีคุณจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆไปตามกงล้อหมุนไปเรื่อยๆเป็นลักษณะนี้ มาดูกันต่ออีกห้าใบสำหรับสำรับนี้นะคะ อ๋ออีกอย่างสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ ความรักต้องเมตตากันมากๆเนาะเพราะว่าบางคนก่อนหน้านี้นะอ่าไม่ใช่ก่อนหน้านี้สิติดกับไพ่พญายมแม่หมอจะบอกว่าถ้ากรรมไม่ดีให้ผลเราอ่ะเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ มันเหมือนกับว่าบางคนก็คือสามีมีเมียน้อยภรรยามีชู้อะไรแบบเนี้ยสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นได้นะถ้ากรรมให้ผลเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าเรารู้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องเราต้อง เปลี่ยนตัวเราเองอืมในฉับพลันทันด่วนเลยนะคะอ่ะมาดูกันอีกห้าใบ พระแม่คงคา ธิดามารอืม พระเกศ โอ้ดีมากเลยอ่ะ บูชาเทียน แล้วก็พระอาทิตย์สุดยอดแม่หมอจะบอกอย่างนี้นะใครที่บวช เป็นนักบวชนักประพฤตินักปฏิบัติธรรม นะ ฟังให้ดีช่วงนี้คุณอาจจะต้องสู้กับกิเลสมารเยอะหน่อยนะไม่ว่าจะเป็น ราคะโทสะโมหะเนาะนะคะ อดทนนะแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะเออคุณจะได้รับชัยชนะแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จด้วยอธิษฐานบุญบารมีมาสนับสนุนนะมาสนับสนุนมาผลักดันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อได้บุญเก่ามาช่วยได้พรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยการอธิษฐานจิตของคุณจะประสบความสำเร็จบางคนอธิษฐานบรรลุธรรมบางคนอธิษฐานแบบ ขอให้ดวงตาเห็นธรรมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาของคนปฏิบัตินะคุณก็จะเห็นแสงสว่างของชีวิตจริงๆนะคะอืมบางคนก็คือตกกระแสธรรมไปจริงๆเลยอันนี้ก็ต้องเป็นกรณีคนที่ประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องยาวนานนะตื่นยันหลับแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ปฏิบัติแบบนิดๆหน่อยๆเหยาะๆแย่ๆอันนี้ยากนะคะต้องทุกอย่างต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยแบบ อินทรีย์บารมีแก่กล้าจริงๆนะแต่แต่โอกาสของคนที่ทำประพฤติตรงนี้จะประสบความสำเร็จมีเยอะมากมายเลยทีเดียวนะ สุดท้ายแล้วเป็นไพ่พระอาทิตย์น่ะนะคะไพ่ผู้นำไพ่สำเร็จไพ่อำนาจแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวพิจิกเนี่ยนะถ้าเป็นคนกรณีกรณีคนทั้งโลกนะจะพูดถึงคนทั้งโลกแล้วนะเอ่อเดี๋ยวคุณจะพบเห็นช่องทางการทำเงินเนาะช่องทางการทำเงินความรวยแบบนี้แล้วคุณจะมีเซนส์เองคุณจะรู้เองเลยว่าเฮ้ยทำอันเนี้ยรวยแน่ทำอันเนี้ยสำเร็จแน่ทำอันเนี้ยดีแน่อืม จะเป็นลักษณะนั้นด้วยความที่ตัวคุณเองมี sixth sense ด้วย นะคะมี sixth sense คาดเดาเหตุการณ์อะไรทุกอย่างค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วเป็นไปตามนั้นบางคนรู้อนาคตรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะไวต่อการสัมผัส <laughs> เรียกว่าเรียกว่าจิตไวเป็นลักษณะนี้เลยนะใครที่ติดกรรมอะไรกับใครก็ไปขอขมาซะนะมีไพ่ขึ้นมานะถ้าขอขมาแล้วอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะไหลลื่นมากขึ้นมันจะดีมากขึ้น มาดูกันต่ออีกสำรับหนึ่งสำรับสุดท้าย สำรับนี้เนี่ยเป็นสำรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำรับพระแม่กวนอิมนะคะแม่หมอจะใช้สำรับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดท้ายให้เนาะจะได้เป็นสิริมงคลนะคะมาดูกันนะคะ อธิษฐานบุญบารมีของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะเชื่อมต่อกับพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน โอ้ Devil มาเลยนะอ่า The World โอเค ต้องย้ำอีกรอบหนึ่ง Empress นะคะ Five of Wands สี่ถ้วยอืม คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆคุณจะเจอกิเลสยั่วยวนอย่างถึงขั้นสุดเลยอะนะแต่ถ้าคุณผ่านมาผ่านตรงนี้ได้ปุ๊บอะมันคือจบรอบเลยนะมันคือจบคุณดูนะไพ่ The World นะคะไพ่ The World ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะไพ่ เป็นไพ่ที่เรียกว่าสิ้นสุดน่ะอ่าเป็นไพ่ที่เรียกว่าสิ้นสุดนะคะ การบรรลุเป้าหมาย การบรรลุเป้าประสงค์หรือว่าความสำเร็จนั่นเองจะเป็นแบบนี้ดวงจะเปลี่ยนดวงจะเปลี่ยนนะแต่อีกมุมหนึ่ง คนที่อยู่ทั้งโลก คนที่อยู่ทั้งโลกที่แบบใช้ชีวิตแบบเดวิลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ผิดศีลผิดธรรมทุกประเภท กิเลสกามราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงทำผิดทุกอย่าง นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ด้วยนะคะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองเป็นอีกแบบหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งเลยแบบนี้เหมือนดวงกำลังจะเปลี่ยนด้วยนะพออธิษฐานบุญปุ๊บเนี่ยบุญส่งผลปุ๊บเนี่ยจากคุณมืดอยู่ทำให้คุณสว่างได้เลยสว่างแบบ พลิกกลับเลยแบบนี้นะมันไม่ใช่ค่อยๆสว่างนะถ้าเป็นเรื่องนี้คือ พบเจอแสงสว่างเลย บางคนน่ะผิดโอ้โหผิดศีลผิดธรรมมาทั้งชีวิตเนาะ พอไปเจอครูบาอาจารย์คนองค์เดียวเท่านั้นน่ะได้ฟังคำเทศนาเท่านั้นแหละ เปลี่ยนหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมเลยเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ด้วยเนี่ยสิ่งที่เห็นเป็นแบบนั้น นะคะ อืม สิ่งที่เห็นเป็นแบบนั้น อะไรที่เคยขัดแย้งเคยบาดหมางในชีวิตนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะราบรื่นขึ้นนะคะ จะราบรื่นขึ้น คุณจะได้รับความเมตตาน่ะนะ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกว่ามีคนเอ็นดู มีคนดูแลคุณนะที่เห็นน่ะนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะก็มีเกณฑ์มีลูกได้ด้วยนะ บางคนไปรับอุปการะเลี้ยงเด็ก <laughs> ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้ Temperance นะคะ จริงด้วย อืม สองถ้วย <clears throat> The Sun มาเลย โอ้ มังกร มังกรเขียว Green Dragon นะคะ แล้วก็สี่เหรียญ โอ้โห กอดเงินกอดทองเลยนะคะ ความร่ำรวย ค้าขายก็ร่ำรวย เนี่ยทุกอย่างนะ มันเป็นสิริมงคลหมดเลยนะคะ ดูน้ำมังกรเขียวมานะคะ ก็บ่งบอกถึงคุณงามความดีต่างๆนานานะคะ ชีวิตที่สงบสุขมั่นคง อยู่ด้วยเมตตาธรรมนะคะ เอ่อ เมตตาธรรมนำสุขมาให้ เอ่อ นำความโชคดีมาให้แบบนี้ ชีวิตมีแต่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ความสงบสุขอะ มันเป็นลักษณะนั้น มีความโดดเด่น มีชื่อเสียง มี The Sun มาเห็นไหม อืม The Sun มาก็นำสิ่งดีๆมาให้ นำความสว่างไสวมาให้นะคะ นำความสุขชื่อเสียงโชคลาภแบบนี้นะคะ เอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้ แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะ บ่งบอกถึงว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญ บุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์นะคะ สำเร็จได้ด้วยบุญ สำเร็จแบบไม่คาดฝันเนี่ย ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะความรัก ความรักการแต่งงานที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด คุณอาจจะได้แบบไม่คาดฝันก็ได้ เจอเนื้อคู่แบบไม่คาดฝัน ได้แต่งงานแบบไม่คาดฝัน เป็นลักษณะนั้นได้เลยนะ แต่บางคนแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่จะมีลูก แล้วลูกเนี่ยเก่งมากๆ ลูกเนี่ยอาจจะซนหน่อยนะ แม่หมอบอกเลย ไม่ว่าลูกคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ลูกคุณจะซนมากๆ แล้วก็เก่งมากๆนะคะ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยมี มีบุญ มีบุญมีบารมี เป็น เป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย เป็นลักษณะนั้น แล้วเป็นเด็กที่อารมณ์ดีนะ สดชื่นแจ่มใสนะ ทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็ดังเนี่ย ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกดีมานะคะ เป็นลักษณะนี้ได้ รวมไปถึงถ้าใครไม่ได้มีลูกโสดก็คือตัวคุณเองนี่แหละ ก็มีเกณฑ์ที่จะอย่างที่บอกนะคะ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญจะได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันนะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักหรือความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ จะเป็นลักษณะนั้นดวงของการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ชื่อเสียงโดดเด่นนี่มาหลายรอบมากๆเลยนะคะ เอ่อ ชื่อเสียงความโดดเด่นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงความสงบสุขนะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ความอะไรอะวาสนาบารมีเรียกว่ามาเต็ม อืม ความสุขความสมบูรณ์ อิสระเสรีภาพ การเมตตาช่วยเหลือเนี่ย ส่วนใหญ่จะเด่นด้านการเมตตาเนาะ เมตตาก็มาหลายใบ มาดูกันห้าใบสุดท้ายนะคะ แฮงแมน ทุกอย่างเปลี่ยนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนคนดวงตกเลยบางคนน่ะ เป็นลักษณะนั้นน่ะ บางคนเป็นด้วยเรื่องของสุขภาพก็ได้เนี่ย <coughs> เหนื่อยหนัก ดวงเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ เอ่อ ดวงเปลี่ยนหมดแล้ว คุณจะรอดพ้นจากวิกฤตหรือกิตกะ เอ่อ บางคนเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสเนาะ อืม ก็จะรอดนะคะ จะรอดเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ เรื่องยากเรื่องใหญ่อะไรที่ทำแบบเหน็ดเหนื่อยสาหัสแบกรับภาระทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ อืม จะเป็นลักษณะนั้น เรียกว่าปิดท้ายได้สวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ